กระดาษทิชชู่ค่ะ เวลาดึงดึงไม่ออกแน่นมาก พอดึงออกหรือแงะเพื่อจะดึงออกมันออกมาเป็นปึกอย่างเงี้ย และบางทีนี่ดิฉันใช้ไปแค่แผ่นสองแผ่นนะคะ มันออกมาเป็นปึกอย่างเงี้ย แล้วไม่ใช่บางทีมันออกมาเป็นปึกอย่างนี้เท่านั้นนะ พอดึงออกมาปุ๊บ มันหลุดออกมาทั้งปึงลงมาที่พื้นเลยค่ะ ใช้ไม่ได้เพราะเลอะแล้วตกพื้นต้องทิ้ง เดี๋ยวดึงให้ดู ตอนนี้ดึงได้แล้วนะ เมื่อกี้ดึงไม่ได้ลื่น อ่ะเนี่ยดึงไม่ออกละ ดึงไม่ออกละ ต้องแงะ แล้วก็เวลาดึงกระดาษทิชชู่ขาด คุณดูนะคะ ดึงไม่ออกแล้วค่ะ กระตุกยังไงก็ไม่ออก ประมาณนี้ค่ะ ดิฉันถูกกล่าวหาว่าใช้กระดาษเปลืองกระดาษเยอะเป็นปึก เวลาดึงเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็บางทีไปนั่งตรงนั้นไปนั่งตรงนี้เลอะ ต้องมาซักผ้าในนี้ เพราะที่สนามบินเลอะค่ะ ดิฉันต้องเช็ดที่ที่ดิฉันนั่งหรือเท้าพื้น ดิฉันก็เอากระดาษทิชชู่ที่นี่ไปเช็ดเขาหาว่าดิฉันใช้กระดาษเปลือง อีพวกเจ้าหน้าที่สนามบินบอกว่าจะฟ้องว่าดิฉันใช้กระดาษทิชชู่เปลือง แต่อีเรื่องที่แบบว่า กล่าวหาว่าดิฉันไปโวยวายหาต่อว่าคนนั้นคนนี้หาเรื่องคนนั้นคนนี้ โดยที่ไม่มีหลักฐานแล้วจะจับดิฉันเข้าโรงพยาบาลบ้านรกของประเทศไทย ไม่พูดถึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เมื่อกี้ให้ดูเลยนะ มันออกมาเป็นปึกจริงๆค่ะ แล้วเมื่อกี้ฝืดกว่านี้เยอะ ฝืดแบบแงะไม่ออกเลยค่ะ ถ้าแงะปุ๊บขาดปั๊บเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ